ถือศาสนาจะกลายเป็นคนไม่ดีจริงหรือ และต้องเข้าวัดเท่านั้นหรือจึงจะเป็นผู้มีศีลธรรม เป็นคำถามชวนคิดผ่านหนังสั้นถ้า A ไม่เป็นสับเซตของ B เล่าเรื่องเด็กชายที่ต้องเข้าวัดด้วยความไม่เต็มใจ นี่คือโปรเจกต์ส่งท้ายรั้วมหาวิทยาลัยของนักศึกษาเอกภาพยนตร์ สาขานิเทศศาสตร์ ศิลปากร ที่สร้างพล็อตโดดเด่นด้วยประเด็นสังคม ซึ่งนอกจากประเด็นความศรัทธา
เอาสัญญาณมาดูดิ ได้ครับ
ยังมีประเด็นผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นจากเรื่องสัญญาของนาข้าว สร้างสีสันด้วยการพากย์เสียงเลียนแบบหนังไทยในอดีต สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนหนังในเทศกาลฉายภาพยนตร์ พี่ครับสรุปจะเอายังไงครับ
ตอนเขียนบทผมอยากผมคิดคอนเซปต์ว่าแบบ คนดูแล้วอ่ะจะต้องรู้สึกว่า คนที่ไม่มีศาสนาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนไม่ดีเสมอไปฮะตอนตัดต่ออะไรเงี้ยผมจะไม่ไม่ค่อยใส่ sound ประกอบเข้าไปเข้าไปเท่าไหร่ดนตรีประกอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าใส่ sound เข้าไปมันจะรู้สึกเหมือนเรา <coughs> พยายามบิวบิวให้คนดูมีอารมณ์ร่วมไปด้วย <coughs> แต่พอผม ไม่ใช้ sound ประกอบเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันแบบมันมันจริงมากกว่า มันเหมือนเราดูสารคดีอะไรประมาณนั้นนะฮะ
อีกหนังกลุ่มหนึ่งที่เห็นแล้วเรารู้สึกว่าอ่ะเป็นพัฒนาการที่ดีมากๆก็คือการที่น้องเริ่มไปทำหนังแนวเฉพาะทางต่างๆ เช่นหนังบู๊ซึ่งเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวในงานเปิดก็จะมีหนังบู๊เรื่องหนึ่งออกฉายหรือหนังที่วิพากษ์เรื่องเกี่ยวกับศาสนา แนวคิดของการทำหนังสั้นที่น่าสนใจในปีนี้มันคือมันเริ่มจากจุดเล็กๆสิ่งที่เขามองเห็น แล้วเขาขยายมันต่อออกมาเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับคนวงกว้างได้ครับคือมันจะไม่ใช่แค่หนังที่เล่าเรื่องส่วนตัวที่เราก็จะตั้งคำถามกันเสมอว่าเอ๊ะจะจะให้ดูอะไรกันเอ่ย
ภาพยนตร์จะสมบูรณ์ไม่เพียงขึ้นอยู่กับบทการถ่ายทำและตัดต่อเท่านั้น หากดนตรียังเป็นอีกหัวใจที่เพิ่มอรรถรสให้หนังน่าสนใจมากขึ้น นี่จึงเป็นปีที่สองที่สาขานิเทศศาสตร์ ร่วมมือกับคณะดุริยางคศาสตร์ ให้นักศึกษาด้านดนตรีทำงานร่วมกับนักเรียนหนัง แต่งเพลงและทำดนตรีประกอบให้หนังสั้นแต่ละเรื่อง ใช้ผลงานจบเป็นพื้นที่แสดงฝีมือของนักเรียนทั้งสองสาขาที่ไม่ต่างจากการทำงานจริง
คือเหมือนเป็นในวิชาเรียนนะคะที่เขาจะให้สองคณะนี้มาแบบรวมกันแล้วก็เหมือนให้ดุริยางค์มาช่วยทำสกอร์ทำเสียงประกอบในหนังเป็นภาพเป็นแบบว่า ดนตรีประกอบภาพอะค่ะ มันมันจะทำให้หนังเราดูแบบมีอะไรเหมือนช่วยบิวสร้างอารมณ์กับหนังเราด้วยอะค่ะก็เลยแบบก็ค่อนข้างสำคัญอยู่เหมือนกัน
คนที่เป็นผู้กำกับเนี่ยต่อให้เก่งยังไงก็ไม่ใช่นักดนตรีเพราะฉะนั้นวิธีการสื่อสารของคนที่ไม่ใช่นักดนตรีเนี่ยเวลาที่จะพูดกับนักดนตรีเนี่ยเขาก็ต้องมีความพยายามมากขึ้นอีกระดับหนึ่งที่จะบอกว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันคือดนตรีแบบไหนนะครับนักดนตรีเองก็ต้องฟังผู้กำกับก็ต้องพยายามเข้าใจเพราะว่ามันไม่ใช่สื่อสารกันที่แบบระบบเป็นนักดนตรีหรือว่าอาจารย์ให้โจทย์คุณไปว่าคุณแต่งเพลงเป็นคีย์นี้เป็นโหมดนี้โหมดนั้นเนื้อหาเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันจะเป็นภาษาที่มันควรจะเป็นในเชิงสากลแล้วสองคนเนี่ยจะต้องมีการศึกษากันให้ได้
ความหลากหลายของพี่ๆรุ่นนี้เราจะย้ายกันไปที่เมืองทอง
เป็นปีที่หกที่มีการจัดฉายภาพยนตร์จบการศึกษาเอกภาพยนตร์ โดยภาพยนตร์สั้นทั้ง สามสิบหก เรื่องมาจากการแลกเปลี่ยนความเห็นระหว่างนักศึกษา นอกจากเป็นพื้นที่แสดงผลงานและฟังเสียงวิจารณ์จากผู้ชม นี่ยังเป็นโอกาสสำคัญที่ผลงานเหล่านี้อาจไปเตะตารุ่นพี่ในวงการ กรุยทางสู่การเป็นนักทำหนังอาชีพ